ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อุบัติเหตุแรกที่จะพาไปดูกันเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ2 ทุ่มที่ผ่านมาที่จังหวัดสงขลาครับสามแม่ลูกซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา
ครับ
ออกจากปั๊มน้ำมันไปได้แป๊บเดียวมีรถขับมาทางตรงพุ่งชนเข้าอย่างจัง แม่เสียชีวิตพร้อมกับลูกอีกหนึ่งคนนะครับ คุณแม่คือนางจินตนาเพชรศรีอายุ37 ปีครับด้วยความเคารพนะครับร่างเนี่ยกระเด็นไปอยู่บริเวณล้อของรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทางแล้วก็จะมีร่างของเด็กหญิงอายุประมาณ7 ขวบอีก1คนเสียชีวิตนะครับลูกสาวอีก1คนอายุ14 ปีบาดเจ็บสาหัสขาหักทั้งสองข้างครับจุดนี้คือออกมาจากปั๊มน้ำมันในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่บนถนนกาญจนวนิชนะครับทั้ง3คนเป็นแม่ลูกกันเสียชีวิตไป2พอไปพูดคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามีรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวครับขับมาทางตรงด้วยความเร็ว พุ่งชนเข้าอย่างจัง ญาติพอทราบข่าวก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ เห็นร่างของสองแม่ลูกที่นอนเสียชีวิตก็ร้องไห้โฮออกมาด้วยความตกใจแล้วก็เสียใจ ส่วนปาเจโร่สีขาวคู่กรณีที่ขับชน หลบหนีไปนะครับ
อ้าว
ไม่ได้หยุดให้ความช่วยเหลือไม่ได้ลงมาดูคนเจ็บ
ครับ
เบื้องต้นมีรายงานว่าณตอนนี้คนขับปาเจโร่สีขาวติดต่อจะมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
อ๋อติดต่อขอมอบตัวแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะนี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นประมาณ2 ทุ่มเศษๆที่สงขลาใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ